หรือว่าตึกเนี่ยถ่ายลงมา โอ้โหเนี่ยสภาพเส้นทางนะครับ คือสว่างไสวไปหมดเลยนะครับผมนะ สว่างไสวไปหมดเลยครับ ทั่วเมืองทั่วกรุงเทพมหานครนะฮะ ก็สวยนะครับเนี่ย สบายดี สวัสดีครับ และขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องบ่าวเมืองหลวง เอาล่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยเนาะที่ช่องของกู ตอนนี้ก็ต้องขอขอบใจนะครับทุกๆท่าน ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมช่องของผม แล้วก็กดติดตาม ตอนนี้ก็ใกล้ๆ 40,000 Subscribe แล้วนะครับผมนะฮะ ปีใหม่ ของขวัญปีใหม่ผมก็ไม่ขออะไรเยอะแยะ เพียงแต่ขอจากความรักกับทุกๆท่านนะครับ หากว่าชอบคลิปผมก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วย แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ แลกเปลี่ยนกันนะครับผมนะฮะ สำหรับคลิปนี้ครับคือผมเองก็จะมา reaction นะครับ เหมือนกับว่าในช่วงที่ผ่านมาปีที่ผ่านมาผมเองก็เคยมีโอกาสไปที่ประเทศไทยนะครับ ไปที่กรุงเทพมหานคร แต่ว่าในช่วงที่ผมไปนั้นผมไปส่วนใหญ่ก็เหมือนกับเห็นแค่ตอนช่วงกลางวันนะครับผมนะ ไม่ได้เห็นบรรยากาศช่วงกลางคืนสักเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่าตอนที่ไปแล้วก็ไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่เนาะ แล้วก็กลับมาที่พัก ก็ไม่ค่อยได้เห็นช่วงกลางคืนเท่าไหร่ที่กรุงเทพ แล้วก็วันนี้นะครับผมเองก็เลยว่าจะมาดูนะครับว่าสีสันนะครับในช่วงกลางคืนที่กรุงเทพมหานครนะครับว่าจะเป็นอย่างไรหน้าตาเป็นอย่างไร แต่ละมุมแต่ละตึกต่างๆนะที่กรุงเทพมหานครจะมีความสวยงามสักเท่าไหร่นะครับผมนะฮะวันนี้ก็เลยจะมาดูด้วยกันนะครับผมหากท่านใดที่อยู่กรุงเทพมหานคร หรือว่าอาจจะมีความคิดอย่างไรก็ฝากคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะครับผมนะฮะเอาละครับตอนนี้เราไปดูคลิปความสวยงามนะครับของกรุงเทพมหานครในช่วงยามค่ำคืนว่าจะเป็นอย่างไร ไปดูเลยครับผมนะฮะไปนะครับ ก็บรรยากาศนี้ก็เหมือนกับจะเป็นวงเวียนนะ แต่ผมไม่รู้ว่าชื่อวงเวียนอะไรก็สำหรับท่านใดที่รู้ก็ฝากคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะครับผมนะนี่ครับสวยนะครับผมนะมันกับมันเป็นไอไฮไลท์นะณจุดนี้นะมันจะมีวงเวียนด้วยนะครับผมแล้วก็เราจะเห็นแถวยาวนะครับ เป็นแสงไฟจากบนท้องถนนครับผ่าเส้นกลางไปนะครับผมนะฮะแล้วก็มีวงเวียนที่มองด้านบนมาผมคิดว่าคงจะสวยเนี่ยโอ้โหนะครับ ตอนกลางคืนเป็นรถไฟ PBS นะครับผมนะฮะอ่ะ TBS ไม่ใช่ PBS นะ TBS <laughs> อ๋อ นี่ครับ เป็นช่วงกลางคืน สวยครับ เนี่ย ช่วงที่ผมไปผมก็ลืมนะครับ ลืมช่วงกลางคืนไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ บรรยากาศ นี่นะครับ บนท้องถนนนะครับ เหมือนจะเป็นสะพานหรือเปล่านะ หรือว่าเป็นทางด่วนหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะเป็นเส้นทางบนมอเตอร์เวย์ ครับ นี่ครับ เขาก็ถ่าย โห นี่ครับ สวยครับ เนี่ย สะพาน น่าจะเป็นสะพานพระราม 8 นะครับ ก็ผมก็ได้ยินมาเขาบอกว่าสะพานพระราม 8 เนี่ย คือเขาจะมีการเปิดไฟอย่างนี้โชว์ช่วงกี่โมงนะ ประมาณ 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มหรือเปล่านะ แต่ผมไม่แน่ใจนะ เขาบอกว่าช่วง 2 ทุ่มเขาก็จะปิด หากว่าเราไปช้าหรือว่าไปเลยเวลาตรงนั้นน่ะ ช่วง 2 ทุ่มก็จะไม่เห็นนะครับ ในตอนช่วงที่ผมไป ผมก็ผ่านนะสะพานพระราม 8 ช่วงกลางคืน แต่ว่าไม่ได้ผ่านในช่วงที่เขาเปิดไฟโชว์อย่างนี้นะครับ ก็เลยไม่ได้เห็น คราวนี้ก็ได้มาเห็นก็รู้สึกว่าว้าวเลยนะ เสียดายมาก ผมไม่รู้ว่า <laughs> เขาเปิดช่วงนั้นนะครับผมนะ เนี่ยคือว้าวจริงๆนะ เนี่ยจุดโดดเด่นเลยนะ ผมคิดว่าจุดโดดเด่นที่กรุงเทพมหานครนะครับ สะพานพระราม 8 นะครับผม ใช่หรือเปล่านะ น่าจะใช่นะครับผม <laughs> หากไม่ใช่ก็ขออภัยด้วยนะครับผม ก็ฝากคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะครับผมนะ เนี่ยสวยครับ ล่องเรือนะครับ น่าจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาหรือเปล่านะครับผมนะ นี่ครับมุมสูงน่าจะเป็นจากคอนโดนะ หรือว่าตึกเนี่ยถ่ายลงมา โอ้โหเนี่ยสภาพเส้นทางนะครับ คือสว่างไสวไปหมดเลยนะครับผมนะ สว่างไสวไปหมดเลยครับ ทั่วเมืองทั่วกรุงเทพมหานครนะฮะ ก็สวยนะครับเนี่ยถนนเส้นทางสว่างไสวเห็นตึกเนี่ยก็จะเป็นที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ก็จะมีเรือร่อง แล้วก็ตึกอาคารต่างๆเนี่ยก็สว่างไสวนะครับ ด้วยแสงไฟนะครับ สวยงามนะครับ สวยครับ สวยจริงๆครับ นี่เป็นครั้งแรกนะครับผมที่เห็นเหมือนกับเราได้เห็นแต่ละมุมของกรุงเทพมหานครนะครับ คือว่าเป็นอย่างไรนะครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกของผมนะฮะ แต่สวยจริงนะ สวยสวยยอมรับว่าสวยครับ เนี่ย เนี่ย แล้วก็เรือเขาก็มีการเหมือนประดับนะครับ แสงไฟใส่เรือด้วยนะครับ มีความสว่าง เนี่ย เป็นการวิ่ง โอ้โห มุมนี้สีฟ้า แม่น้ำเจ้าพระยา เขาน่าจะขึ้นสะพานหรือเปล่านะ ผมไม่รู้ ผมคือนั่นจะเป็นสะพานนะครับเนี่ยสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผมเนี่ยเขาถ่าย น่าจะเป็นการ บางรักหรือเปล่านะเมื่อกี้เห็นป้ายนะบอกว่าเป็นบางรัก น่าจะเป็นการถ่ายด้วยมือถือจากการนั่งจักรยานยนต์เนี่ยโอ้โหตรงนี้สวยครับตึกอะไรบ้างนะครับใครรู้ก็คอมเมนต์กันเข้ามาด้วย นะครับ เนี่ยตึกต่างๆตึกเยอะมากจริงๆนะที่กรุงเทพอะที่ผมได้ไปเห็นนะคือเยอะจริงๆมันจะมีโซนที่เขาให้ทำตึกสูงได้แล้วก็บางโซนก็ เขาก็ไม่ให้ทำนะตามที่ผมได้รู้มานะครับนะฮะ บางโซนเขาก็คงให้รักษาแต่บางโซนที่ทำได้ก็ส่วนใหญ่ในจุดนี้ก็จะเป็นเศรษฐกิจนะจุดเศรษฐกิจ ซะมากกว่านะครับผมเนี่ยจุดนี้ก็จะเป็นรถไฟ TBS นะครับผมนะผ่านโดยรถต่างๆข้างล่าง นะครับ ผมเองก็โชคดีนะครับมีโอกาสได้นั่งรถไฟนะครับ ก็ไม่คิดไม่ฝันมาก่อน จุดนี้คืออะไรครับผม จุดนี้คือ วัดพระแก้วนะครับผมนะฮะ โอ้โหสวยจริงๆนะครับเนี่ยตอนกลางคืนคือเวลาที่เขา ใช้ไฟสาดส่องนะครับผมนะไปที่เจดีย์ต่างๆหรือว่าเป็น ตัวของ อารามนะฮะ ของหอพระแก้วเนี่ยคือ สวยครับ ตอนที่ผมไปเสียดายนะครับผมไม่ได้มีโอกาสเข้าไปกราบ นะครับแต่อย่างน้อยก็ได้กราบพระเสริมแล้วนะ นี่ครับก็จะเป็น ประตูนะครับ เข้าไปข้างใน ขนาดกำแพงนะฮะก็เขาก็ใช้ ไฟนะครับในการประดับนะครับผมนะ สวยนะครับสวยเนี่ยต้นไม้ต่างๆก็ ใช้ดอกไฟนะครับ ตรงจุดนี้นี่คือใครไปก็คือคงจะได้ภาพสวยนะครับผมนะ เหมือนกับข้างในจะมีงานนะฮะ นี่ครับตรงนี้ยิ่งสวยครับเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาถ่ายจากจุดไหนลงมานะครับผมเนี่ยเราจะเห็น มีรถวิ่งบนถนนเห็นตึกนะครับผม สวยนะครับสวยยอมรับว่าสวยก็คือบรรยากาศกลางคืนที่กรุงเทพก็จะเราก็จะได้ไปอีกบรรยากาศ feel หนึ่งนะครับเนี่ย โอ้โห นะครับผมนะฮะ สวยครับสวยจริง นะครับผมเนี่ย ก็คงจะเหมือนกับนักท่องเที่ยวนะครับหรือว่าบุคคลที่เขาขึ้นไป ข้างบนแล้วก็ถ่ายเก็บไว้นะผมก็ ได้มาเห็นนะครับ เนี่ย สวยครับ นี่ครับคือก็จบแล้วครับผม ก็เป็นบรรยากาศกรุงเทพมหานครในช่วงค่ำคืนที่ผมเองก็เพิ่งเห็นนะฮะ เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ปกติก็ไม่ได้เห็นแบบนี้นะครับผม ส่วนใหญ่ก็จะเห็นแค่ตอนกลางวันที่ผมได้ไปนะครับผมนะฮะ ท่านใดที่อยู่กรุงเทพมหานครก็ฝากนะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะครับผมนะฮะ แลกเปลี่ยนกันเข้ามาได้ ตอนกลางคืน ตอนที่ผม ส่วนใหญ่ผม ตอนที่ผมไป ผมก็ไปถึงตอนกลางคืนเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นการวิ่งรถนะครับ อยู่ที่ท้องถนน แต่ว่าตอนกลางคืนอ่ะ คือก็จะคึกคักไปอีกแบบนะครับ โดยเฉพาะก็จะเป็นแถวๆสะพานใกล้ๆกับ อะไรนะ เซ็นทรัลเวิลด์หรือเปล่านะครับ เซ็นทรัลเวิลด์นะฮะ ประมาณนั้นนะครับ หรือว่าจะเป็นพราวพลาซ่าหรือเปล่านะ ในจุดนั้นน่ะ ที่ใกล้ๆกับวัดปทุมอ่ะ คือรถจะเยอะจริงๆนะครับ รถช่วงกลางคืนจะเยอะ โดยเฉพาะก็จะเป็นบรรดารถไอ้ตุ๊กๆ หรือว่าจะเป็นรถผู้โดยสารแท็กซี่ต่างๆ ในจุดบริเวณนั้นก็คือจะเยอะมากนะครับผมนะฮะ ก็จะติดนิดหน่อย <laughs> นะครับ มันก็จะติด รถจะติดนะครับ ที่กรุงเทพมหานครที่ผมไปอ่ะ คือยอมรับว่ารถติด ถ้าติดก็จะติดยาวกันเลยแหละ ติดเป็นช่วงๆ ติดยาวนะครับ ถ้าใครรีบก็จะต้องขึ้นรถไฟนะ คือรถไฟ GBS อ่ะ ก็คือเขาก็มีไว้เฉพาะคนที่รีบหรือว่าไม่ชอบรถติดเนี่ย ก็ต้องนั่งรถไฟไปแต่ละจุดแต่ละจุด ตามที่ผมรู้มานะ แต่ละจุดแต่ละจุด แล้วก็จะลง บางคนก็จะไปทำงานที่นู่นที่นี่ ก็นั่งรถไฟไปนะครับ ประมาณนี้นะครับผมนะฮะ ก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปของผมนะครับ ก็วันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับผมนะฮะ มาดูบรรยากาศช่วงค่ำคืนที่กรุงเทพมหานครกันนะครับ เป็นอย่างไรบ้างนะครับ สวยไหมครับ ถ้าสวยก็ฝากคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะครับผมนะ สำหรับวันนี้ผมเองก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สบายดี สวัสดีครับ